ยิ่งอยู่ก็ยิ่งเงียบยิ่งเหงาพอแก่เฒ่าแล้วก็ ลูกเต้าหายกันหมดหันไปทางไหนก็ไม่เห็น อาศัยใครช่วยนวดช่วยจับเส้นแม่ไม่มีอะไรบันเทิงเลยนี่ถ้าอามาตย์เหน่งอยู่ก็ยังได้เล่าเรื่องสั้นๆให้ได้ฮา เหงาอยากให้กลับมาร้องคนไม่มีแฟนหลายๆเสียงให้ฟัง ใครก็ร้องไม่เหมือนเหน่งหรอกคิดถึงนะอามาตย์เหน่ง มีเวลาก็แวะเข้ามาที่นี่ต้อนรับเหน่งเสมอ
เป็นอะไรคะ
ก็ปวดสิอยากจะให้มันนวดเดี๋ยวนวดได้ไหม
นวดเป็นค่ะ
เออ
จะจับเส้นดึงกระใสย้ายกระสวยหนูทำได้หมดเลยค่ะ
จับเส้นดึงกระสายยังพอไหวมีย้ายกระสวยด้วย ยังยังฉันยังไม่กระสัน เธอล่ะน้ำผึ้ง
นวดได้ค่ะ
เคยนวดเหรอ
เคยค่ะที่นวด
นวดแขนเหรอ
นวดข้าวค่ะที่บ้านทำนา
ที่บ้านทำนาคนละนวดสินวดแขนนวดขาสิไม่ไหวปวดเมื่อยเส้นมันจมเส้นมันจม
อ้าวเส้นมันจมเส้นพี่ว่ายน้ำไม่เป็นเหรอคะ
เกี่ยวอะไรเส้นว่ายน้ำไม่เป็น
ก็พี่บอกเส้นจมอะค่ะ
อ๋อว่ายน้ำไม่เป็นเส้นก็เลยจมมา เอามาหนึ่งกลับมาเถอะ หัวหัวจะได้เล่นอะไรกันบ้าง
มึงจะยืนทำไมล่ะเข้ามาดิ เสด็จพี่
มึงเป็นคนที่แต่งชุดจากจากวงไม่ขึ้นจริงๆ
เสด็จพ่อ
นั่งลงให้ดีแล้วก็ทำความเคารพพ่อ
ถวายบังมัดพระเจ้าค่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย เว้ย
ถวายบังคม
บังคม
บังคมจ้ะ
ถวายบังคม วันนี้เนี่ยหม่อมฉันว่าน่าจะมีเรื่องด่วนไม่งั้นเสด็จพ่อเนี่ยไม่เรียกเสด็จปู่มาหรอก
เสด็จปู่พ่อพ่อพี่สิครับเขาเสด็จน้อง
โอ้เสด็จน้อง
นึกว่า
นี่เสด็จน้อง
นึกว่าองค์ปู่นาคา
นี่น้องสุดท้องนี่คือพระอนุชาของเจ้า
มีอะไรเสด็จพ่อ
ก็ที่เรียกมาวันนี้นะคือพวกเจ้านี่ก็โตแล้วเบญจเพสยี่สิบห้า ยี่สิบหกเลยกันไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องหาคู่มาให้กับเจ้านี่วันนี้พ่อเนี่ยให้อมาตย์ไปปิดป้ายหมายประกาศแต่ละหัวเมืองเมืองไหนมีเจ้าหญิงมีลูกสาวสวยๆเดี๋ยวจะเรียกเอามาให้พวกเจ้าได้เลือกเป็นคู่ครอง
เสด็จพ่อไม่ต้องเหนื่อยพระยาค่ะเดี๋ยวก้าวหม่อมฉันเนี่ยจะทรงพระขี่อาชาควบอาชา
อืม
ไปหาซื้อเบอร์ดี้ให้เสด็จพ่อได้ทรงพระลิ้มลองพระยาค่ะ
ใช่เสียวันนี้หูตาไม่สว่างเลย
เชิญด้านนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวก้าวหม่อมฉันมาพระยาค่ะ
ไปเชิญขี่อาชาไปไทยอินได้เลย
เชิญ
ไม่ต้องไปถึงหัวเมืองที่นี่ก็มีเบอร์ดี้ขายเพคะ
แน่ของแท้หรือเปล่าครับเนี่ย
แท้แน่นอนเพคะ เพราะเบอร์ดี้ไม่ผสมกาแฟผง สกัดจากเมล็ดกาแฟแท้ คุณภาพของจริงไม่ติงนัง เรื่องกาแฟกระป๋อง จะชอบแนวไหน ดื่มเมื่อไหร่ ก็ได้ความอร่อย คุณภาพของแท้ กาแฟจริง อร่อยแท้ทุก taste พร้อมลุยต่อได้ตลอดทั้งวันค่ะ
ไหนข้าขอลองชิมของแท้ทั้งสองเทสเลยได้ไหมจ๊ะ
ได้เลยเพคะ
อื ม อืมเบอร์ดี้โรบัสต้าที่อร่อยเข้มถึงใจข้ามากๆ อืม เบอร์ดี้เอสเปรสโซ่ก็หอมละมุนกลมกล่อมดีต่อพระทัยข้าจริงๆงั้นน้องครับจัดเบอร์ดี้โรบัสต้ากับเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่มาให้ข้าสักลังจะไปแจกคนในวังด้วยนะจ๊ะ
จัดไปเลยเพคะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
จัดไปพี่ขา
อ่ะวันนี้พวกเจ้าพร้อมแล้วใช่ไหมที่จะมีครอบครัว
จริงๆไม่ต้องไปหามันละสองคนเนี่ยเดี๋ยวพวกเราเวียงกันเอง
พูดอะไรตบปากเลย นี่ของพ่อ สนมของพ่อ
ที่เสด็จพ่อบอกว่าทรงนี้เลยต้องเสด็จพ่อเท่านั้น
ทรงนี้เลย รู้ก็ไม่ต้องพูด
พูดหม่อมฉันน่ะ
ว่า
แบบพี่นี่ต้องอย่างนี้เท่านั้น
ถือว่า หลังๆเสด็จพ่อทรงพระเลือกเต็นท์อันใหญ่ๆ
เอาอย่างนี้
ชื่นใจชื่นใจ
ทหารเหล่าบรรดามาเสนามาทั้งหลายถ้าองค์หญิงแต่ละหัวเมืองแต่ละแดนถ้าพร้อมแล้วก็เชิญเสด็จได้เลย เฮ้ย มันอะไรกันนักหนาเนี่ยโอ้โหคึกคักกันมาเลยเนี่ย
ปลุกเสกวัดบางพระเหรอพี่ค่ะ
เรื่องของขึ้น
เจ้านี่เป็นเจ้าหญิงที่เราส่งการ์ดเชิญไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วทำไมไม่มากันให้มันสุภาพเรียบร้อยหน่อยล่ะ
ก็พอได้บัตรเชิญแล้วพวกกูมากันเลยอ่ะ
ฮะ หัวตัด นี่เจ้าเมืองเสร็จมาพูดกู
ขอโทษพระค่ะพระค่ะ
อ่าพระค่ะ
พูดผิดพืชทึกทหารเอามันไปตัดผม
ตัดหัว
เยี่ยวยาวบางหน้าบางตาไปหมด
เสด็จพ่อ ที่เอาฝูงอะไรมาเนี่ยผมฉันกลัว
หน้ามึงก็ไม่ต่างกูเลยหลุยเขี่ยไปต่อยแม่งทีไหม ฮะเอาไหมล่ะเอาไหมเอาไหมล่ะฮะ
ห้าไปห้าไปไปห้าไปเลย มันจะเป็นจะแม่นั่นไป
อย่าทิ้งเขานะ
ไอ้น้องวันวันเล่นกี่ที่เนี่ย
ไม่ใช่ตลกคาเฟ่
มีใครกันบ้างเนี่ย
มาแนะนำตัวหน่อยสิ
เจ้าเป็นใครอะ
ลาพันลำ
เขามีแต่ลานพันเซล
ของดิฉันสโนวีท
เขามีแต่สโนไวท์
ดิฉันเจ้าหญิงเอลซี่ นี่มันเมียกู
เอลซ่า
เออ
เจ้าคือ
มู่เหลนค่ะ
มู่หลาน
เด็กกว่าเด็กกว่ามู่หลานค่ะ
อ๋อ
เด็กกว่า
ฉันแอเรียลค่ะ
แอเรียล
เรียวเฮียถูกแล้ว นี่มึงไม่เคยดูไหมไอ้บทผมจะงอยเสี่ยว
ต้องจะงอยเสี่ยว
ไม่มีที่ติสักจุดสวยแบบไม่น่าจุดติไปตายซะอีควายควายควาย
อย่าพูดอย่างนั้นลูกเขาเป็นเจ้าหญิงมาจากต่างเมืองอ่ะใครมีความสามารถอะไรก็โชว์มาให้ลูกชายฉันเห็น
สโนวีท
ได้
แอปเปิลวิเศษ ดนตรี
เฮ้ย
เฮ้ยหายไปไหนอะ
หายไปไหนอะหายไปไหน นี่ยังมีเต็มลูกอยู่เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
หายแล้ว
ไม่ไม่นาง
เฮ้ย
ไม่นาง
อะไรวะ
ตายซะคู่แข่งของฉันก็หายไปแล้วนี่
เอ้าพวกมึงนี่ดูเหมือนพวกวงแฮมเมอร์มากเลยนะ
แต่ฉันจะลำดาบโชว์นะครับ
ไหนเจ้าโชว์สิ
พวกมึงนี่นะเล่นเฮียอะไรก็เสียหายไปหมดมึงก็รู้ว่าอุปกรณ์ที่เนี่ยบอบบาง ใส่ไว้จะได้สวย
เฮ้ย เดี๋ยวผีผลัก
เฮ้ยอย่ามือบอล
ปึ๊บ
ตายซะ
เรียบร้อยโอ้โหเสกเสกเสก
ฉันสามารถเต้นลีลาได้ค่ะ
ลีลาด้วยพอเลย ตัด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 
ยอด
โอ้โหโอ้โห อ่ะอีกคนหนึ่ง
ใครมาวางแอปเปิ้ลไหม
โอ้ยอยู่กันตั้งเยอะแยะไม่มีใครเล่นวะ
บางคนก็ไม่กล้าไอ้เหี้ยไหนอะเสกน้ำแข็ง
Let it go Let it go ให้มาที่มา you should know Let it go Let it go I like to more anymore Here I am I'm not taking
หนาว หนาว
เฮ้ย เฮ้ยน้องผมฉันเนี่ย ฉันดูแลผมมาตั้งหลายปี
ลบไปดีเฮียแต่ตำรวจลง
น้ำแข็ง
ทำทำไม
เออจะมาทำฉันทำไมเนี่ย
ฉันควบคุมพลังของฉันไม่ได้
รณกรบริบูรณ์ชัดชัย
ครับพ่อ
เลือกเอาลูก
ฉันไม่ถูกใจไหมคะ
อย่างนี้ไม่ชอบกันอีกเหรอจะชอบผู้หญิงแบบไหนอะบอกพ่อสิมันจะเหลืออีกคนหนึ่งอะเป็นคนเรียบร้อยไม่เคยพูดไม่จาเจ้าชอบแบบนี้ไหม
อยากได้ผู้หญิงแบบรีบๆเงียบๆง่ายๆฮะ
เหลืออีกคนหนึ่งเบิกตัวองค์หญิงเรียบง่าย นี่ไง
เสด็จพ่อให้เอาเจ้าหญิงมาเอาอาจารย์ใหญ่มาทำไม
ไม่ได้อยู่โรงพยาบาลศิริราช นี่คือเจ้าหญิงนิทรา จะฟื้นก็คือต้องจุมพิษ
เจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้าหญิง เจ้าหญิง
เอาปากของพวกเจ้าไปจุมพิษกับปากของเจ้าหญิงใครเป็นเนื้อคู่กันก็จะได้เป็นคู่ครองซึ่งกันและกัน
ได้พะยะค่ะ
อ่ะพดุงก่อนเลยลูก ไม่ฟื้นเจ้าไม่ใช่เนื้อคู่เขา
ไปไปไป
ระหว่างหมอบอกน้องเก็บกล้องก่อน
ดีมาก
เดี๋ยวพี่ตั๊กพี่ตั๊กให้น้องโกนก่อน
เหี้ยไม่ใช่ ไอ้แจ๊ดไอ้เด็กเหี้ย นี่ก็ไม่ใช่
นิ่งอยู่เลยอ่ะเสด็จพี่
ชัดชัยลูก
แล้วเสียงสัตว์อธิษฐานไอ้อธิษฐานต่อเทวาถ้าบุญมีนำพาโอ้เพียงขอไม่นานฟื้นด้วยเถิด
มันยังไม่ได้จูบเสด็จพ่อ กูเห็นพ่อมาตรงนี้
จูบไม่ทันไม่ฟื้นถ้าอย่างนั้นก้าวผมใช้ขอได้ไหม
ขอโค้ก
เอาไปทำเหี้ย
อ้าวรณกรมาลูก
ได้
ก็ว่า
ไปไหนล่ะเฮ้ย
แสดงว่าเป็นเนื้อคู่
ได้เป็นคู่ครองของแม่นางด้วยเถิดสา
เฮ้ยแรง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 
ไม่ฟื้นเสด็จพ่อ
และในเมืองเนี่ย ผู้ชายก็หมดแล้วจะเหลืออยู่แค่คนเดียวที่ยังไม่ได้จูบ
ใครเสด็จพี่
เสด็จพ่อเสด็จพ่อ
ตะโกนเรียกมาเนี่ย
เสด็จพ่อ ก้าหม่อมชั้นสี่คนเนี่ยจูบไม่นางแล้วแต่ไม่นางไม่ยอมฟื้น
จะบ้าเหรอพ่อเลือกมาให้พวกเจ้าไม่ใช่พ่อ ไม่เกี่ยวกับพ่อ
พ่อ
อย่างน้อยก็ช่วยเขาฟื้นขึ้นมาได้เสด็จพ่อ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก พ่อเป็นพ่อของพวกเจ้า
เดี๋ยวนะเอาจริงนะเป็นกูกูรู้ตั้งแต่พ่นทีแรกแล้ว
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ